ก็สวัสดีด้วยนะครับ นี่ก็เป็น part 2แล้วนะ แล้วก็มาเล่นต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราฆ่าพวกนั้นไป เริ่มครับ เอาแล้วครับ เริ่มแล้วครับ มาแล้วครับ กลับมาแล้ว เราต้องดูก่อนว่าเรามีปืนอะไรบ้าง นี่มีมีดเหมือนเดิมครับ มันส่องอะไรกัน อะไรอยู่ อ๋อ มันเล็งใครเนี่ย เราหยิบของมาหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีใครเหลือแล้วใช่ไหม เราไปดูกันว่าไอ้นั่นมันไปไหนกัน คือตอนนี้เรายึดพื้นที่นี้ได้แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ เป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จุดหนึ่งมาแล้ว ต้องดูภารกิจก่อน เราต้องไปไหนต่อครับ ภารกิจนี้ดูไงก็ไม่รู้เรื่อง เราต้องไปหานี่ครับ เราต้องดูก่อนว่าเราต้องไปทางไหน เราต้องตรงไปทางนี้ใช่ไหม เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่ากระตุก อย่ากระตุก โอ้ยเพื่อนนี่ฟันมันก่อน ฟันมันนี่ มีของเลยโห ไม่คุ้ม ไม่ได้เรื่องเลย มา ไปแล้วไป มา เราต้องดูแมปก่อน เราต้องไปทางนั้น เราต้องขึ้นไปบนสะพานใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เราต้องปิดกล้องก่อน กล้องเป็นที่ช่วยที่พึ่งที่ดีที่สุด อ้าว อ๋อ กด F6 ครับ มันก็คือการเรียกหินออกมาครับ ใช้เราปลา ส่องดูก่อน มีใครไหม ไม่มี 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 ปลอดภัย ปลอดภัย ไปอย่างว่องไว อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้น อุ้ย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 อ๋อครับ ถ้าเราโดนตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ออกลางๆเหมือน ขึ้นมีปัญหาครับ ระวังครับ ระวังครับ แอบแอบก่อน แอบก่อน ตรงนั้น ตรงนั้นเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ผิดทาง เราส่องดูก่อน มีใครไหม ไม่มี อย่าไปเลยดีกว่า ไปที่เดิมดีกว่า ไปหาบอสแล้วดีกว่า ใจเย็น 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 นั่นนั่นนั่นตรงไหน ตรงไหน ดูก่อน อย่ารีบเลย อย่ารีบ อ๋อ ไปตรงนู้น ตรงนู้น นั่นครับ นั่นครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงบริเวณเยอะๆนั่นใช่ไหม โอ้โห เยอะเลย เยอะ หมาเยอะ สัตว์เยอะ โอ้ มาแล้ว เตรียมปืนไว้ก่อน โอ้เยอะเยอะ ไปเร็วเร็วเร็ววิ่ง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  นี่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  เฮ้ยตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนดูก่อนใช่ต้องไปหาทางนั้นแน่ๆเลยใช่แน่นอน ระวังระวัง โอ้ เฮ้ย เสียงมาแต่ไกลอันตรายเข้ามาใกล้ โอ้ อ๋อมันไม่ถูกครับระวังหมูไก่นั่นครับเราต้องระวังครับ เดี๋ยวมันเข้ามาเห็นเรา ไม่อยากไปสู้กับมัน ดูก่อนดูก่อนมีของด้วยมีของเปล่า มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรครับไปดูกล่องนู้นก่อน นี่นี่นี่มีอะไรไหม มีอะไรไหมมีอะไรไหมอุ้ยนี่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 มีของด้วยมีของ นี่มีของมีของมีของ น่ะได้ของมาที่เรียบร้อยครับ ระวังก่อนระวังก่อน อันตรายอันตรายมาก นี่ตรงนี้ใช่เปล่า ไม่ใช่ครับตรงนี้ไม่ใช่เราไปทิ้งเราทิ้งมันไปก่อน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยหมาหมาหมา หมาอันตรายมาก ไม่อยากติดพิษอีกแล้ว save ก่อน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 ครับ save เกมก่อน เล่นกันไปแบบไม่รีบครับ ใจเย็นๆครับเราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเราวิ่งหนีเลยรีบวิ่ง speed speed jump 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 นี่นี่นี่นู่นแถวนี้แถวนี้แถวนี้ไหมใช่ใช่เราต้องรีบไปหา ใคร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  พวกเดียวกันพวกเดียวกันอย่ายิงกู
Оружие убрал?
ไหนไหนเราต้องไปหาใคร รีบรีบวิ่งไปก่อน มาดูก่อนเราต้องไปหาใคร
Оружие убрал.
อ๋อกลับไปหาตรงนู้นครับไปตรงนู้นบริเวณริมสุดนู้น เลยไป
Оружие убрал.
วิ่ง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  ไหนไหนไหน ไหน
Так, убери оружие.
ไหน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 ใครใคร อ๋อต้องกลับไปหามันครับ กลับไปหากลับไปหา วิสะดุด วิมีการสะดุด วิ วิอ๋อ มาแล้วเรามาถึงมาแล้วเปิด เราไปหามันที่เรียบร้อยใช่ไหม
So you're back.
ใช่ต้องไปหามัน มา เราต้องมาพูดคุยกับมันครับ เอาแล้วครับ
Listen, Manny, all right, once you have the briefcase, you'll need to go north.
แต่พอก่อนดีกว่าต้องดูก่อนว่าได้ภารกิจมาใหม่มาไหม นั่นเราต้องไปภารกิจตรงนั้นอุ้ยตรงนี้ไม่ใช่พวกเราแน่ๆเลย โอ้แล้วจะไปยังไงเนี่ย ต้องไปจุดภารกิจที่มีอันตรายด้วยอ่ะคิดดูแล้วกัน ไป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 เราต้องไปก่อน save ก่อน save save ในหลุมเราก็ต้อง save ถ้าเราผ่านไปจุดหนึ่งแล้วเราขี้เกียจกลับมาคุยกับมันใหม่ Save แล้วครับไปต่อครับ ปืนกลับมาแล้ว คือถ้าเราออกมาข้างนอกเนี่ยปืนจะออกมาทันที เนื่องด้วยเหตุที่ว่ามันอยู่ระยะทางที่ค่อนข้างจะลัดได้ใช่ไหม ตรงไปเลยได้เราต้องไปทางนี้แทน เดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อนเราต้องดูจากที่สูงก่อนเราต้องได้เปรียบ วิ่ง โหระยะใกล้ระยะใกล้เลยอย่างนี้ไม่ไหวไม่ไหว ใจเย็นๆครับเราอย่ารีบเราไม่ต้องฆ่ามัน เราไม่ถูกอะไรกับมันอยู่แล้วเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าเฮ้ยตรงนั้นก็มี เฮ้ยอย่าบอกว่ามันเห็นเรา มันวิ่งตรงไปแล้ว เราหนีเลยเราไม่อยากยุ่งกับมันสักเท่าไหร่หรอกนะ มาเราเตรียมกล้องไว้แล้ว โอ้มาเยอะมาเยอะ ลองดูว่าเราต้องไปหาที่ไหนกันแน่ โอ้โหเยอะเยอะเยอะนี่ ดูก่อนดูก่อนเนี่ยต้องหมุนเมาส์มาทางนี้ก่อนนะต้องไปตรงนั้นครับ ซึ่งไปง่ายๆที่ไหนกันล่ะเนี่ย โอ้โหหมาเยอะสัสๆเลย โอ้ยวิ่ง จำเอาจำเอาวิ่งสุดฤทธิ์วิ่ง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 เป็นแชมป์วิ่งประเทศไทยเลยวิ่ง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  วิ่ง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  หนีพ้นไหมหนีพ้นไหมหนีพ้นไหมนั่นนั่นมันอยู่นั่นแล้ว วิ่ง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  ตรงนี้ละ save ก่อน save ก่อน save ก่อนเราอย่ารีบ เรา save ก่อนเรา save ไวๆดีกว่าครับ นะครับ save เรียบร้อยครับ มาดูกันต่อ มาไกลแล้วไกลจะถึงที่หมายแล้วโอ้นี่ ตรงนั้นไม่ได้ตรงนั้นต้องเป็นอาณาเขตของคนอื่นแน่นอนเราต้องอ้อมไป แต่ต้องดูก่อนเราต้องไปหาที่ไหนมาหมู่ นั่นใช่ไหมบ้านตรงล้างตรงนั้นใช่ไหม แกนไฟฟ้านั่นใช่ไหมดูก่อน ใช่จริงด้วยต้องไปแกนไฟฟ้านั่น โอ้อันนี้อันตรายมาก โอ้โหสัตว์เยอะ เยอะโคตรควายแหละ โอ้มันวิ่งมาเป็นแถวเลยโอ้ โหโหโห มึงอย่าเจอกูนะเอามึงไปแล้วกูวิ่งเลย ไปปุ๊บกูวิ่งปั๊บเลยกูวิ่งหนีเลยกูวิ่งทันที กู speed อยู่แล้ว เฮ้ยอ๋อไม่เป็นไรครับ มาถึงที่หมายแล้วไปดูก่อนมีใครไหมมีตัวอะไรตามมาไหม มีไหมมีไหมมีเหมือนจะมีเหมือนจะมีอ่ะ save ก่อน save save ก่อน save ก่อน save ก่อนครับ save บ่อยๆดีครับเกมนี้ save บ่อยๆมีประโยชน์นะ หนูจะต้องไปตรงนั้น ไปช้าๆก่อนโอ้ตรงนี้ดงหมาเยอะตอนนี้นี่ใคร มีเพื่อนอยู่เรามีเพื่อนอยู่ไม่ต้องกลัว มีเพื่อนอยู่ ต้องไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยต้องไปตรงนี้ นี่ครับเราต้องไปตรงนี้ครับ มึงไม่ช่วยมึงละ เฮ้ยนี่มีเรามี นี่เรามีของละเก็บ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 นี่ขโมย เราเป็นคนขี้ขโมยเดี๋ยวต้องเข้าไปในนี้ อุ้ยไปได้ยังไงอ่ะมีไฟฟ้าด้วยอ่ะ มีสัญญาณเตือนมีสัญญาณเตือนอันตรายอันตราย อันตรายมากอันตรายมาก เราเข้าไปถึงแล้วเราไปไหนต่ออ่ะ อ้าวมาแล้ว อ้าวเสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะ อ้าว ไอ้เหี้ยเดินมาถึงปุ๊บจบเลยอ่ะ ง่ายฉัดๆเลย เฮ้ยมืดมืด เริ่มมืดแล้วเว้ย อันตรายมาเยือนอีกแล้ว ไปไม่ได้เปิดไม่ได้ลงเข้าไปก็ไม่ได้ไฟฟ้าก็ช็อต อ้อมดูก่อนอ้อมดูข้างบนก่อนเผื่อมีอะไรดีๆ เผื่อมีอะไรดีๆอยู่บ้าง อ๋อ ไอสัตว์เข้าไปไหนไม่ได้เลย มาข้างในนั้นไม่ได้อีก เราอยู่นอกเมืองนะเนี่ยถ้าให้เราทายเนี่ย แต่เราจะไปลงไปข้างล่างไปหาพวกนั้นเราลงไปข้างล่างได้ยังไงเราไปไม่ได้ เนี่ยดูไงก็ไปไม่ได้เลยชัวร์ เอาไหมลองเสี่ยงดูครั้งหนึ่ง save ก่อนนะ จะลองวิ่งผ่าไปเลยนะ วิ่งแบบลองผ่าดูลองผ่าดู ต้องลองดูก่อนโอ้ยไอสัตว์สะดุ้ง ไอ้เหี้ยโผล่มาทำไมวิ่งเลยไม่สนแล้วไอสัตว์ ไอสัตว์โผล่มาซะสะดุ้งเลยไอ้เหี้ย ไปแล้วมันดับแล้วอุ้ย หายดิหาย หายแล้วไอสัตว์วิ่ง อุ้ยไอสัตว์สะดุ้งแล้วโอ้ ไอสัตว์เราเข้ามา ถึงนี่ครับ
So, marked one, regarding Strelok.
โหดูเลือดเรา
A stalker by the name of Fox is coming back from a raid.
ต้องใช้เลือดแล้วต้องเติมเลือด ก่อนนะมาใช้กล่องยา เลย
Looks like he had a rough time and needs help.
ช่วยไม่ ได้แล้วกล่องยา ยังไม่พอนี่
He came back with some type of critters all over him.
ใช้นี่ เลย ครับจะเต็มแล้วครับ save ก่อน
He says he
save ก่อน save ก่อน save ก่อน save เป็นที่ เรียบร้อยแล้วครับ
won't last long. He just might know something about Strelok.
แต่คลิป นี้ผมจะเลิกเร็วดีกว่า
You got to go see him right now. Here are his coordinates.
เอาละเราต้องไปไหนต่อเราต้องดูก่อน ภารกิจเรา โอ้เราต้องไปตรงนู้น เอาเป็นว่าผมไปถึงลุมนิ้วแล้ว ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะพอหรือไม่นะ ดูท่าจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ลองดูก่อนเป็นพวกเราไหม พวกเราไม่เป็นไร ใช่พวกเราเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวมันยิงกูโป้งปังขึ้นมาชิบหายเลย เสือกเดินไปปุ๊บมันยิงกูเลย เฮ้ยพวกเราเปล่า เฮ้ยพวกเดียวกันเปล่าพวกเดียวกันแหละงั้นมันยิงกูแล้วแหละ ไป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 วิ่ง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 เดี๋ยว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  เฮ้ยไปผิดทางผิดทางผิดทางตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้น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 เฮ้ยนั่นใช่พวกเดียวกันเปล่า เฮ้ยไม่ใช่กดผิดตรงเลข5นี่นี่นี่ ส่องดูก่อนพวกเดียวกันไม่เป็นไร ใช่เปล่าก็ไม่รู้อันตรายมาก พวกเดียวกันไม่เป็นไร แล้วนู่นใช่พวกเดียวกันป่ะเนี่ยโอ้ยไม่ใช่เว้ยศัตรู ไอ้ศัตรูจริงด้วยไม่ไว้ใจแล้วไง ชิบหายแล้วไง สัตว์ save ก่อน save ก่อน สัตว์ save ก่อน save ก่อน save เฉดแย้ว ไอ้สัตว์เอ้ยอย่างงี้แล้วกูจะไปยังไงดีเนี่ยไปตรงนู้นไม่ได้แน่เลย สัตว์ไปช่วยเพื่อนก่อน นู่นนู่นนู่นศัตรูมีอยู่ตัวเดียวเอง ไม่ใช่ตัวเดียวหรอกเยอะเลยแหละ อย่าไปเสี่ยงกับมันเลยครับแค่ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะ นั่นเราเห็นมาแล้วเอาไปช่วยเพื่อนก่อน สัตว์มันยิงมันยิงเพื่อนเรา นู่นนู่นนู่นสัตว์โอ้แม่งเอ้ยยิงไม่ได้มองไม่เห็น มอบ ไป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  ไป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 ไอสัตว์วิ่ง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 ถึงมันว่ามันจะยิงเรา วิ่ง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 โอ้โหนั่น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 ระยะไกลนั่น แน่นอนแน่นอนแน่นอน มาเรามาดูก่อนนะเราต้องไปตรงไหนเราต้องไปตรงนู้น วิ่ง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 ไปก่อนนะ save ก่อน save ก่อน save ก่อน วิ่งไป save ไวปลอดภัยสุด โอ้โหไอสัตว์เยอะเลย มันยิงกูคนเดียวด้วยนะคิดดูแล้วกันอุ้ยไอสัตว์ ไปผิดจุดไปผิดจุดไปผิดจุดเราต้องไปตรงนู้นได้ไหม สรุปก็คือกูต้องไปยึดที่เนี่ย สรุปเลยอ่ะไม่ต้องไอเนี่ยหรอกไม่ต้องไอเนี่ยหรอกเพราะกูรู้แล้วว่ามันให้กูมายิงยึดฐานที่นี่ต่อ แต่กูจะยึดยังไงล่ะไอสัตว์ นั่นนั่นโดนแล้วยิงยิงยิง ยิงไม่ตายด้วย สัตว์ไม่ตายเหรอฮะ ไม่ตายฮะไม่ตายฮะ ไม่ตายเหรอวะอันตรายเว้ย อันนี้ไม่ค่อยชอบมาพากลสักเท่าไหร่นี่ตาย ตายไปแล้วหนึ่งศพ เก็บอย่างช้าๆไปว่องๆไปไวๆครับ นั่นนั่นนั่นเราเจอแล้วอุ๊ยโดนยิงโอ้ สัตว์เอ้ยไม่ยอมหรอก นั่นนั่นนั่นเราเจอแล้วนี่ นี่นี่ สัตว์เอ้ยยิงยากสัสๆเลย นั่นนั่นนั่นเราเจอแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยอุ้ยโดนยิงจากทางด้านนั้นอุ้ยนั่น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  นั่นนั่นนั่นสัตว์เจอแล้ว ไอ้เหี้ยแก๊งแม่งเยอะ อุ้ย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 ดีเป็นไงยิงก่อนตายก่อน ไอสัตว์ต้องใช้เลือดเติมเอ้ยนี่เป็นไง สัตว์เลข3เลยลูกซองแม่งเลย คิดดีนักนี่แน่ สัตว์นี่แน่ไอสัตว์ตาย ไอ้เหี้ยตายยาก มาอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนยิงอุ้ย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  อุ้ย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  อุ้ยไอสัตว์เลือดเหลือน้อยอีก โอเคเรามีเลือดเรามีที่เติมเลือดเราต้องเติมบ่อยๆโอ้โหไอสัตว์เลือดแป๊บเดียวเอง มีใครไหมยิงไหม ยิงไหม สัตว์ไม่คุ้มเลยเนี่ยด่านนี้ เราต้องไปยึดตรงกลางด้วยโอ้โหไม่ไว้ใจเลย เดี๋ยวไม่ก็ชิบหายพอดี ลองดูก่อนลองดูก่อน เดิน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 เข้าไปก่อน
Мужик, сюда!
ไกลไกลไกล นี่ใช่ไหมเทคบอกมัน ไอ้อยู่โอ้ยโอ้ยฆ่าเพื่อนตัวทิ้งโอ้ไอสัตว์โดนยิงโอ้กระหน่ำเลย ไอ้เหี้ยเผลอกดยิงเพื่อนตัวเอง กูขอโทษอย่าเพิ่งยิงกู กูขอโทษใครยิงกูไม่รู้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย เติมเลือดก่อน ไอ้สัตว์เผลอยิงพวกตัวเองตายห่าเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย พวกเราเปล่านั่นน่ะ ไอ้สัตว์กูสักคุยอยู่ดีแม่งโดนยิงกูยิงพวกตัวเองตายเลย สัตว์คุยแบบไม่มีประโยชน์อ่ะ นี่โอ้ไอสัตว์ตายเลย โอ้ไม่เป็นไรครับ มันทำให้เรารู้ว่าเราต้องมีการผิดพลาดเกิดขึ้นกันได้บ้าง ในบางโอกาสและเล็กน้อยโอ้โหแม่งเริ่มใหม่ไกลอ่ะ ไอสัตว์ลืม save ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเรารู้แล้วว่าพวกมันมีใครบ้าง ความได้เปรียบจะมาหาเราโดยในช่วงพริบตาวิ่ง
Кто-нибудь!
ไอ้สัตว์เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้ต้องไปช่วยหมอนั่นแน่ๆเลยภารกิจเรา นั่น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  นั่นแหละยิงโหมันไกลเกินไปยิงไม่โดน
Помогите!
นั่นแหละโดนโดน โดนแน่นอน มา ไกลกูก็ไม่กลัว อยู่ไกลเพียงใดแล้วก็กูก็ไม่กลัว มึงจะเดินไปเดินมากูก็ไม่กลัวมึง มึงยิงกูไม่โดนหรอก รู้แค่นั้นแหละ ไอ้สัตว์แม่งยากเหี้ยๆเลย อ้าวสัตว์กดผิดเอาลูกซองมา เพราะไม่ไว้ใจเดี๋ยวมันโผล่มาทางนี้อุ้ย ไม่น่าพูดไม่น่ายื่นไปเลย สัตว์แม่งยิงกูเต็มเหนียวเลยนี่ ไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยโอ้
Выручайте!
เยอะอะ โอ้โหตายเลยครับ เอาเป็นว่าด่านนี้ผมจะเอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ หรือไม่ก็เก็บตรงนี้ได้ผมพอนะ ไม่ไหวมันเยอะอะยาก เพราะยากอะยากมากเลย โอ้เมื่อกี้มันมาเป็นแก๊งเลยอะเมื่อกี้อุตส่าห์ได้เปรียบหน่อย มาเราอ้อมแล้ว เราต้องใช้หลักสูตรการเป็นกองโจรบ้างแล้ว กองโจรเมื่อกี้ก็ทำให้เรารอดมาได้ ขึ้นไปเลย บนบ้านนี่แหละปลอดภัยสุด อย่าบังไอ้กล่องอย่าบังอย่าบังอย่าบัง กล่องอย่าบัง บังนี้มันช่วยมันไม่ได้ละ นี่เตรียมปืนมา มา ดูกัน อุ้ย ยิงมาได้ด้วย โหไอสัตว์แม่งเก่งโคตร ยังไม่เห็นใครเลยมันเห็นกูแล้ว ไหนวะ ไหนวะสัตว์แล้วทำไมมันต้องเป็นแต่กูคนเดียววะอ๋ออยู่นี่ไง นี่ระยะใกล้ระยะเผาขน เพราะกูรู้อยู่ว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้กัน อันตรายว่ะ ช่วยไม่ได้ละอุ้ยมีบอมมีระเบิดด้วยไม่เอาระเบิดยังไม่ใช้ ลูกระเบิดจะไว้ใช้ที่หลัง อุ้ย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 โดนยิงโดนยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงมาอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนวะ ไอสัตว์มันไม่มีพวกสักคน นี่ เต็มเต็ม นี่เต็มเต็มหมอบ เจอมันแล้วโอ้ยยิงไม่โดนไอสัตว์สองคนเลย นี่ไอสัตว์ไม่โดนเหรอไม่เป็นไร เรามีกระสุนอยู่เรามีกระสุนอยู่เราไม่กลัว นี่โอ้ยโอ้ยล่วงโอ้โห ล่วงมาพอดีขึ้นไปเร็วขึ้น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 โอ้โหเกือบตายแล้ว ชิบหายโอ้ นี่มาเติมเลือดก่อน โอ้ยสู้ยิงยากว่ะ นี่ไม่ตายด้วย ดูแล้วกันเนี่ยตาย สูตรเกียนสูตรเกียนนี่ตาย ฆ่าได้ save ก่อน save ก่อน ช่วงนี้ช่วงมันช่วงมัน save ก่อน save ก่อน หาศัตรูก่อน มันอยู่ไหนกันหมด มันไม่มีแค่3ตัวหรอก มันต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอน ต้องมีเยอะกว่านี้แน่นอน สัตว์เลยไม่เสียวสัตว์เลย เกิดลงไปปุ๊บแม่งเฮ้ยไอสัตว์เจอพอดี กะไว้แล้วเชียวโอ้ยโอ้ยเต็มเลยโอ้โห บุกเข้าบ้านไม่ได้เลยบุกเข้าบ้านแล้วแม่งโดนลุมยิง โอ้ไอสัตว์แม่งโผล่ไปถึงปุ๊บแม่งยิงกูเลย ไหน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 
Вали! Вали его! Закопаем вас, сучье!
ไหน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  เต็มคุ้มเต็มตรงไหน ไอ้เหี้ยยิงกูใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอสัตว์แม่งยิงไปใหญ่ทางหนึ่ง นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่
Ну давай, давай!
เต็มเต็ม เต็มเต็มไอสัตว์โผล่มา นี่เต็มเต็มหมอบ หมอบไปเลยหมอบ มาเติมเลือดก่อนเติมพลังให้กับชีวิตตัวเองก่อน มาได้เต็มละเกือบไม่เป็นไรเท่านี้แหละยังดีอยู่ นั่นเจอแล้วเจอแล้ว มันหนีแล้วมันหนีแล้วไป มันหนีแล้วก็อย่าเพิ่งยิงมันเราต้องรอก่อน save ก่อน save ก่อนตรงนี้กำลังมันกำลังมัน save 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 แล้ว มาเมื่อกี้เห็นอยู่มันเห็นมันอยู่เห็นมันอยู่ อุ้ย ยิงมาพอดี เห็นมันอยู่อ่ะมันไม่โผล่มาให้อ่ะโอ้ยิงมันไม่โดนอ่ะ รอมันเลยเกรียนดีไง เป็นอะไรเกรียนซะบ้าง มา เล่นเลย เป็นเหตุที่ว่ามันไม่ยอมโผล่มาให้เรายิงไง มาอันตรายชิบหายเลยอ่ะแม่งเยอะสัตว์ คือถ้ามันน้อยกูก็ไม่บ่นหรอกนะแม่งเยอะ บ่นไปรู้เมื่อกี้โอ้โหอยู่นั่นไง ไอ้สัตว์ นี่เต็มเต็ม ไอ้สัตว์เอ้ยเสือก เดี๋ยวก่อนเติมเลือดก่อน เติมเลือดหมดเต็มละ save ก่อน save ก่อนโอ้โหแม่งอันตรายมาก ไม่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ มา เอาของก่อน นี่เอาของก่อนอุ้ยได้ปืนนี้ด้วยโอ้โหเจ๋ง โอ้โห คุ้ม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 สัสสัส มา ได้อันนี้มาแล้ว ได้อันนี้มาแล้ว ต้องใส่เซตปืนก่อนเราต้องเซตปืนด้วย อ๋อนี่เซตปืนเปลี่ยนครับ มี24นัดเองอะน้อยนิดเหลือเกิน มา นี่มาเอานี่มา เอานี่มา24นัดก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วกัน มา ดูก่อนค่อยๆระวังก่อนเดี๋ยวมันโผล่มาชิบหายเลย ปงปัง ดูก่อนดูก่อนไหนไหน อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน ไม่ใช่ไม่มีละ ไม่ใช่บอกนะว่าไม่มีแล้วนะวิ่งเลยวิ่ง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 
Помогите!
วิ่ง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 มาเจอมันละมาพูดคุยกับมันก่อน มาช่วยแล้วช่วยแล้วช่วย ลุกขึ้นลุกขึ้นมา มา ดีมากลุกขึ้นมาแล้วโอ้โหเรามีพวกแล้ว ไม่เป็นไรเราต้องเปลี่ยนปืนก่อนปืนนี้สู้ไม่ไหวเนื่องจากกระสุนน้อยเกินไปมาต้องคุยกับมันใช่ไหม ได้ มา เราได้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะจบแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้ไม่เอาเยอะเอาน้อยๆพอ ไม่น้อยแหละเยอะแล้ว มา มีอะไรไหมภารกิจจบไหม เฮ้ยจบหรือเปล่าวะ ดูก่อน น่ะจบแล้วนะ คิดดูนะ
Внимание, чужой!
เฮ้ยมีศัตรูใช่ไหม อะไรวะ มันหมอบแล้วก็หมอบ นี่ตายเป็นไงสัตว์วิ่งมาพอดี เดี๋ยว
We're done with those mutants.
ไอหมาเวน เอาละเนื่องจากว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับทั้งนั้นเรา save แล้ว แล้วผมจะพอแค่นี้เลยนะ เอาละแล้วก็ได้ save ไปที่เรียบร้อยนะทั้งนั้นก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกดติดตามใหม่กับ part 3ด้วยนะครับสวัสดีครับ